สวัสดีครับ ผมชื่อนายดุรงค์ฤทธิ์หุ่นทอง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพัชรพิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จบการศึกษาระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยนเรศวร เริ่มบรรจุรับราชการที่โรงเรียนบ้านโป่งตะเบ้า อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และย้ายมาโรงเรียนพัชรพิทยาคม เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ ช่วงที่เรียนมัธยมปลายเนี่ยยังยังไม่ได้ใฝ่ฝันที่จะมาเป็นครูครับ คือเป็นเด็กค่อนข้างที่ว่าอยู่เรียนอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับ ก็ อยากจะเป็นพวกวิศวะ อยากเป็นนักเรียน ในร้อยอะไรพวกนี้ครับ ครับ พอพลาดหวังก็ คือเราก็ต้องหาที่เรียนใช่ไหมครับ มีวิทยาลัยครูบ้านเราเนี่ยเปิดเราก็ ลงเรียนก่อน เพื่อที่ว่า เตรียมตัวเพื่อจะสอบในครั้งต่อไปอีกอะไรเงี้ยก็ลงโรงเรียนที่วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ แต่เมื่อลงเรียนไปแล้ว วิทยาลัยครูสมัยก่อนเนี่ยเขามีเริ่มให้ไปสังเกตการสอนเลยตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองอะไรเงี้ยครับ พอเราเข้าได้ไปสังเกตในโรงเรียนเนี่ย มันก็เริ่มซึมซับมันก็เออ มาในแนวแนวนี้เหมือนกัน คือตอนเรียนเราก็คือได้รับสิ่งดีๆจากครูมาเนี่ย พอมาถึงปุ๊บพอเราไปเป็น ครู ฝึกสอนในโรงเรียนเนี่ยเราก็ เห็นแล้วเราก็เมื่อได้ให้เมื่อได้ให้โอกาสกับเด็กเนี่ยมันก็เริ่มเริ่มซึมซับมาครับ มาเริ่มชอบจริงๆก็ตอน ฝึกประสบการณ์ครับ ปีสี่ครับได้ออกไปฝึกสอนที่โรงเรียน แล้วก็ได้ไปช่วยครูว่าฝึกกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยเป็น จุดที่พลิกว่าเออเราเนี่ยอยากอยากที่จะเป็นครู ใช่ครับ ก็สอนพละสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่โรงเรียนพัชระนะครับ คือที่นี่ขาดครูพละก็ ท่านผอ.สหัสท่านก็ ชวนมาอยู่มาให้ทำกีฬาให้ที่นี่ครับ คือจากประสบการณ์แล้วก็พละกับวิทย์เนี่ยมันอย่างพวกสุขสามสุขสามก็คล้ายๆกันนะครับ เราก็จะ เราก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ค้นคว้าครับ เราก็ จะ สืบเสาะหาความรู้ได้ได้เร็วขึ้น คือถ้าเกิด สร้างเด็กให้คุณภาพเนี่ย ผมมองว่ามันยากยากกว่า คือโรงเรียนใหญ่ๆตัวเลือกเขาเยอะ แต่เรามีตัวเลือกที่จำกัดครับ เราก็ต้องพัฒนาเด็กตรงนี้ แต่พัฒนาเด็กที่ข้อจำกัดเลยเนี่ย ให้ให้ทัดเทียมขึ้นมาเนี่ยซึ่งโรงเรียนอื่นก็อาจจะใช้เวลากัน สองวันสามวัน แต่ของเราโรงเรียนขนาดเล็กขนาดเล็กเนี่ยเราต้องใช้ถึงห้าวันหกวันครับคือต้องทุ่มเทมากกว่าปกติ
กว่า ยี่สิบ ปีที่ได้ทำงานร่วมกับคุณครูดุรงค์ฤทธิ์นะคะ คุณครูดุรงค์ฤทธิ์เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในการทำงาน เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็ทุ่มเทเวลา เสียสละเวลาในการทำงาน ทั้งในเรื่องของการสอน การ บริหารงานวิชาการเป็นอย่างดี
ครูดวงฤทธิ์เนี่ยปกติเนี่ย จะเป็น คนที่ไปเป็นโค้ชบาสอยู่บ่อยๆ เพราะว่าเป็นเป็นโค้ชของจังหวัดเพชรบูรณ์แต่ว่าด้วยเป็นหัวหน้าวิชาการเนี่ย พอรู้ว่าตัวเองจะต้องไปเป็นโค้ชปุ๊บเนี่ย เจ้าหน้าที่จะวางแผนแล้วครับ นะวางแผนว่า เเราไปเนี่ย จะต้องวางแผนว่าให้คนนี้ทำอันนี้นี่คนนี้ทำอันนี้ไว้อันนี้อันนี้ไว้ งานที่ดำเนิน จะได้ไม่มีการติดขัด
สำหรับอาจารย์ดุรงค์ฤทธิ์ หุ่นทองท่าน มีความสามารถในการทำงาน เต็มรูปแบบที่หลากหลาย มีคุณธรรมจริยธรรมที่ ส่งถึงนักเรียนส่งถึงการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนรับผิดชอบงานเป็นอย่างดีเยี่ยมการที่ผลงานที่ทำที่เห็นเป็นเชิงประจักษ์คือคุณครูดุรงค์ฤทธิ์นะครับ ทำนักเรียนไปฝึกซ้อมกีฬาบาสเกตบอล บาสเกตบอลของคุณครูดุรงค์ฤทธิ์เนี่ยจะเป็นตัวของจังหวัดเมื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดแล้วนักเรียนลูกศิษย์ของคุณครูดุรงค์ฤทธิ์เนี่ยครับ ก็สามารถสอบโควต้าเข้ามหาวิทยาลัยได้
รู้สึกยินดีอย่างอย่างยิ่งครับที่ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ให้โอกาสในครั้งนี้ครับ ซึ่งตัวผมนะจริงๆแล้วผมทำนะคือมันเป็นเรื่องปกติของตัวเองโดยไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยณวันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาซึ่งทำให้เราได้รับวันรับรางวัลอันทรงคุณค่าในครั้งนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครูท่านผู้อำนวยการ นักเรียนโดยเฉพาะศิษย์เก่าที่เขาเสนอชื่อเราเข้ารับรางวัลก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ